สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ เบิ่งครับพี่น้อง เงินสามล้าน ใกล้จะลงไปแล้วครับมัน เสียหม้อระดมไปนี่ครับโฉมหน้าผู้มะกูรถแมคโครผู้ผู้พารถอันแมคโครตกน้ำ แมคโครมาจากตัวแมคโครมาจากตัวดิ
โอ้ทั้งก้อนครับ เอามาสามครับเอามาขึ้นเอามาอีกสี่โตครับ
อืม ทีมงานเสียหม้อดินด่วนครับ รับงานไงเข้ามา
ครับผมตะลิงนี่นะครับ
ไงครับไงไงตั้งแต่มือแรก
ก่อนครับ
นี่ครับ งานตลิ่งพังบ้านบอล บ้านบอลตำบลหับคำ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับนี่ ตรงนั้นก็เป็นของตำบลหินโงม เพิ่งทำเสร็จไป สี่ห้าวันที่แล้วครับส่งงาน นี่ก็เริ่มต่ออีกนี่ก็เป็นเจ้าใหม่ครับ มารับเหมาพี่น้องเบิ่งดู ภาพหวาดเสียวภาพเด็ดๆครับนี่ มาลุ้นกันคลิปต่อไปครับว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ทำการเก็บกู้โดยเอ่อเสียหม้อดินด่วน นี่ครับหารุ่นต่อคลิปที่สองครับ เดี๋ยวแมคโครมาอีกสองคัน เสียหม้อว่า
เดี๋ยวขอไปหาลงไป
เดี๋ยว
เขาจะพ้นผมน้ำมันก่อน
รออัปเดตเป็นครับว่ามัน จะ เป็นยังไง โอ้ลงทุนงานนี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี แคท สามสอง ศูนย์ ดี จี ซี นี่ครับมาซอย เอ็ก อี สองหนึ่งห้า ซี ครับนี่ เอ็ก ซี เอ็ม จี โอ้ รถใหม่ๆอยู่ครับนี่คันนี้ก็ได้ ฝากติดตามครับว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น รอรุ่นเอาใจช่วยกันครับนี่ครับ อุปสรรคของการทำงานมีตลอดครับนี่ แต่ว่า เบิ่งแล้วถ้ารถบ่ไหลลงไปอีกก็
คิดว่าบ่ใช่ปัญหาครับ
คิดว่าขึ้นได้อยู่ครับนี่ แต่ว่าต้องเปิดดินตรงนี้ออกให้เบิดก่อนครับนี่ ให้ถึงใกล้ระดับน้ำที่สุดแล้ว
สามสี่คันบ่ขึ้นออกมาอีก
เสียหม้อว่า เค้นร้อยตัน เซามือหนึ่งแสนกว่าบาทไปจ้างแมคโครมือละหมื่นกว่าบาทจะหาคันพอดีครับ งานนี้เสียหม้อว่า บ่เกินหาหมื่นขึ้น
รับประกันเลยครับงานนี้พวกกระถามหมื่นบาทขึ้นแน่นอนครับ
ฝากติดตามครับ
เยี่ยมครับ
โอ้ยสวัสดี